ครับ ขึ้นรถเอาเงินเลยพี่นะ
เออ นั่น
ขึ้นรถดูข่าวเลยนะ
บ่เวียด
ทำใบไหม
เวียดนามก็บ่นเป็นเหมือนกันเว้ย
<laughs> เวียดนามบ่นครับพ่อ
เวียดนามบ่น
เออ
เออ คนไทยมาให้เทิร์น เทิร์นตัวเนาะ ซื้อถืกแล้วครับ มีผู้เทิร์นเต้นจักหน่อยเนาะ
ครับ คนไทยให้ 3,000
โอ้ คนไทยให้ 3,000 วังหินเปิดวันหยัง
เปิดวันเข้าเย็นวันพุธ ออกเช้า เปิดวันพฤหัสแหละ แต่จะเข้าเย็นวันพุธ เข้าเย็นวันพุธ
พิกัด
พิกัดอยู่โค้งบ้านเอิ้นครับ ตำบลบุสูง อำเภอวังหินครับ พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ เส้นศรีสะเกษขุขันธ์ ติดถนนใหญ่เลย ทำเลดีมาก
เข้าวังหินวัน
จะเข้าเย็นวันพุธ แล้วก็ออกเช้าพฤหัสครับ ตลาดจะเป็นวันพฤหัส
ไผสิต่อส้มป่อยกับพฤหัส
ตอนบ่ายเลยครับ
ต่อเนื่อง อ้าว
ตลาดต่อเนื่อง อยู่ใกล้ๆกันครับ ห่างจากตลาดส้มป่อยบ่เกิน 40 โล เป็นตลาดใหม่ทำเลดี
ถ้าผู้ใดไปบ่ถืก สอบถามเบอร์โทรติดต่อ
ผู้ใดไปบ่ถืก สอบถาม 099 205 3242 ครับ
ช่วงนี้ค่าผ่านประตูเท่าไหร่
ผ่านเขาฟรีครับพี่น้องครับ
เออ ช่วงนี้กำลังช่วงโปรโมท ช่วงโปรโมท
เขาฟรีครับ
ซื้อขาย
ซื้อขายได้ ซื้อขายใบ ทำใบซื้อขายใบละ 40 บาทครับ
ย่างไปหันนี่แหละ คอยเพิ่นย่างไปหันก็ยังบ่เห็น
เขาจะเบิดจนเสี้ยงเลยเบิ่งมื้อนี้
ยังอยู่ ยังอยู่
นั่นเด้ ยังโตอ้วนคือบ่ได้ขายอ้วน
ตัวไหน
แม่กับลูกมันบ่
เออ นั่นแม่กับลูกตัวพุ่น ว่าสิขายนั่น นั่นเพิ่นตกลงกันแล้ว นั่น นั่น นั่น
เออ
500 แล้วเราไปค่ารถเมื่อนี่เลยนะ หลอกขึ้นพุ้น
ทั้งสองบ่ ทั้งสองตัวบ่ 1,500
85
8500
ถึงหมื่น
อย่าว่าได้ลูกมันสิไปขาย 5,000
แต่ละ 4,000
ฮะ
นับเบิ่งจักพันเนี่ย
ยินบ่ล่ะ
ฮะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า 10 นับเอาหลายๆ จังได้หลาย
8,500
8,500
อย่าว่าได้ลูกมันสิไปขาย 5,000 นะ
เว้ย มันสิขายได้
แน่กะที่บ่ฮ้อง 5,000
ก็ฮ้องอยู่นั่นแหล้ว
8,500 แพงไว้ง่วง คือว่าแพงเลย
บ่แพงเลย
แม่มัน 5,000 บ่ เออ ลูกมันเลย 3,000 เนาะ
เออ
เออ แต่ลูก 3,000 ไปก่อนแม่แล้ว เออ ผู้มักเลี้ยงเอาแต่สิเลี้ยงบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง นั่นเด้โคมหนึ่งคือบ่เอาโคมนั้น
ไว้มันเฒ่า ตัวนี้มันหนุ่ม
บ่แม่นเขามันอันนี้ซื่อๆบ่เลยมันคือหนุ่ม
บ่ บ่ บ่
บ่ เบิ่งแข้วแล้ว
เบิ่งแล้ว
ตรวจเรียบร้อย อ้าว
ราคา 9,500 เท่านั้นแหละ
เออ
9,500
นั่น ขนาดบ่ทันได้ขยับอยู่ขึ้นไปอีก 1,500 แล้วพี่น้อง <laughs> ธรรมดาในห้อยแล้วเนาะ ที่ว่าทำเก่าสิได้ขายสิได้เงิน ตัวนี้ก็พอมีเนื้ออยู่ตัวนี้ ขายแล้วบ่นี่ก็เลย
ตัวนี้บ่เฮ็ดบัตรดอก 10 บาทก็ได้พวก
จักบาทละใหญ่เด้ จักบาทละนี่
รถไฟก็ไม่ถึงว่า
โอ้
ก็ได้ใหญ่ ผมว่าพวกใหม่นี่ก็ได้จะบ่
เท่านี้ก็ซื้องัวได้ถืกแท้วะ
ครับ 8,000 แล้วก็บ่ บ่ได้ดีเท่านั้นเนาะ ก็ได้สองโต แปดขาพุ่นเลย
โอ้ ตัวนี้ก็ดีคือกันนี่ ราคานี่
ได้สองโตแล้วนี่
ราคานี่ถือว่าซื้อได้ดีแล้วแก่ปานนี้
บ้านไร่เขาบ่ว่านำเฮา
โอ้
โอ้ย ลูกมัน มันสิยังแม่มันหลายที่ล่ะ แม่ก็ให้ 4,000 มันสิ
เป็นตาขาดอยู่เหลียวเบิ่ง
4 5 6 7 8 นั่น
ให้อยู่ละ 3,000 เดี๋ยวใส่รถเลย
โอ้ย ขาดเลยเนาะ ว่าลูกมัน 4,000 เพิ่นว่าไปขายไส เพิ่นว่าเขาให้ 3,500 แล้ว แต่ว่าแม่มันให้เอาแล้วบาดนี้เนาะ
แม่มัน
เอาให้เบิด เอาให้เบิดตลาดเด้อมื้อนี้เด้อ เอาให้เบิดตลาดจังเมือ ในห้างซื้อให้เบิดไปเลย เอาทั้งสองตัวเลยบ่
บ่ คนครับ
นี่แม่นสองตัวนี่ก็แม่นอยู่
ยังครับ ยัง
คุณหออาจารย์คุณครับ
ใส่ขายตัวใดก่อนเดี๋ยวนี้ ขายตัวนี้ แม่นี่ หมื่นเท่าไหร่
12,000
โอ้ ขายดีเว้ย ได้ราคาไปมื้อนี้ ได้ราคา
บ่ได้ดอก มันบางเทื่อทางคนมันจะงัวบ่งามนี่ คนที่เนื้อหลาย
โอ้
อ้วนพร้อม
งัวซากงัวโคตรก็ได้ขายพี่น้องมื้อนี้ แปลกแฮง งัวอ้วนบ่ต้องมาหาเด้อพี่น้อง วันเสาร์
มันบ่แปลกดอก
ตลาด
มื้อนี้บ่ถือว่าแปลก
แปลกต้นบ่มีงัว
ครับ ครับ
ได้ขายเบิดไปงัวกับซาก
อ่ะ
วัวซากวัวโครงได้ขายทั้งเบิดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ตัวนี้ก็ยังสิได้ขายอีกอยู่นี่ ให้ 10,000 เต็มๆ แล้ว ท่านได้แล้วกันบ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ครับ เจ้าบาทก็ได้
เดี๋ยวเอา 1,800 ครับ
เอา 1,800
ครับ เพิ่นให้ผมเต็มเดียวนี่มันขายบ่ได้ มันหลุบ
หลุบอยู่บ่
เดี๋ยวเอาทุนคืน
เอาทุน เอา ว่าไป มันบ่มีก็ให้เว้าแหน่ มื้องัวน้อยเนาะ เห็นว่า
แม่น
<laughs> มื้องัวน้อยก็ให้เว้านำแหน่ เจ้าของงัวก็ได้ <laughs> นี่ก็หมื่นอยู่บ่นี่ก็ได้
ขาย 14,500 ครับ
เพราะว่า เดี๋ยวว่าตัวนี้ตัวเดียวหมื่นกว่า มันก็สู้ตัวนั้นบ่ได้เท่านั้น
ครับ ตัวนั้นมันมีสร้อยคอนำครับ มันแพงนำสร้อยคอมันนั่น
นี่บ่ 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 โอ้
ขายแล้ว ขายแล้ว
ขายเมื่อแล้วล่ะ ไปใช้กับไป
เออ ก็จะเป็นเว้าถืก
ขายเมื่อแล้ว ไป
หมานอยู่ตัวนี้ได้ขาย ถือว่าผ่าน แต่ว่ามันก็ยังหนุ่มยังแน่นเนาะ ยังบ่ทันเฒ่าเด้เนาะ พูดยังว่าเนาะ
ลูกสองโต
เออ
ประมาณนี้ล่ะ
มันสด มันสด
ครับ มันสด มันก็อ้วนแน่
ขายแล้ว ขายแยก
ตัวขายแล้วมีแต่ผู้ถาม คันบ่ทันได้ขาย ผัดบ่มีผู้ถาม ตัวนี้สิไม่เฮ็ดเนื้อมื้อแลงนี่บ่นี่ ฮะ เป็นจังได๋ก็เปิดตลาดใหม่
แม่น
คือจังเก่าเลยตัววังหิน
ฮัลโหลครับ
ค่ารถเขา 530,000 นี่นะพอราคารถ
แม่น
เออ โปรโมทหน่อย
พ่น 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 บอกพ่อต้นพุ่นไปนำพุ่น ผมมาซื้องัวอ้วน เถ้าแก่ใหญ่เพิ่น
ค่ารถ 530,000 ค่าน้ำมันเอาอีก 500 บ่
ไลฟ์สดบ่ ไลฟ์สดบ่
บ่
แล้วว่าค่ารถ 530,000 อะ
ตลาดวังหินเปิดวันหยัง
เปิดวันเข้าเย็นวันพุธ ออกเช้า เปิดวันพฤหัสแหละ แต่จะเข้าเย็นวันพุธ เข้าเย็นวันพุธ
พิกัด
พิกัดอยู่โค้งบ้านเอิ้นครับ ตำบลบุสูง อำเภอวังหินครับ พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ เส้นศรีสะเกษขุขันธ์ ติดถนนใหญ่เลย ทำเลดีมาก
เข้าวังหินวัน
จะเข้าเย็นวันพุธ แล้วก็ออกเช้าพฤหัสครับ ตลาดจะเป็นวันพฤหัส
ไผสิต่อส้มป่อยกับพฤหัสต่อศุกร์
ตอน ตอนบ่ายเลยครับ
ต่อเนื่อง อ้าว
จะต่อเนื่อง อยู่ใกล้ๆกันครับ ห่างจากตลาดส้มป่อยบ่เกิน 40 โล เป็นตลาดใหม่ทำเลดี
ถ้าผู้ใดไปบ่ถืก สอบถามเบอร์โทรติดต่อ
ผู้ใดไปบ่ถืก สอบถาม 099-205-3242 ครับ
ช่วงนี้ค่าผ่านประตูเท่าไหร่
ผ่านเข้าฟรีครับพี่น้องครับ
เออ ช่วงนี้กำลังช่วงโปรโมท ช่วงโปรโมท
เข้าฟรีครับ
ซื้อขาย
ซื้อขายได้ ซื้อขาย ทำใบซื้อขายใบละ 40 บาทครับ
โอเค
แค่นั้น แม่ค้าครับ มีแต่คนงามๆ ไปโลดครับ พี่น้องอยู่หั่น
อ้าว
ม่วนกรุ๊บ
ไม่ไหวแม่นบ่
เอา 500 พี่
บ่ บ่ ผมครึ่งแล้ว
โอ้ ตายเลยบัด
ไฟบ่ดี
ลักไหน ลักไหนก่อน
22,300 ครับ
แกบนแล้วเขา แกให้ 200 ทีแรก มีผมให้ 300 บ่
บ่ครับ
ขึ้นรถเอาเงินเลยพี่นะ
เออ นั่น
ขึ้นรถดูข่าวเลยนะ
บ่เวียด
ทำใบไหม
ใบเลย
เวียดนามก็บ่นเป็นเหมือนกันเว้ย
เวียดนามบ่นครับพ่อ
เวียดนามบ่น
เออ
เออ คนไทยมาให้เทิร์น เทิร์นตัวเนาะ ซื้อถืกแล้วครับ มีผู้เทิร์นเต็มจักหน่อยเนาะ
ครับ คนไทยให้ 3,000
โอ้ คนไทยให้ 3,000 น้ำปานะอีกแล้วทั้งนี้ เกลี้ยงตลาด ซื้อให้หมดตลาดอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ งัวอ้วนงัวน้อยขายออกเบิดเลย งัวซากงัวโครงได้ขาย บัดนี้บักเถิกใหญ่ก็ได้ขาย อ้าว
หำใหญ่กว่าคนซื้อครับ
บ่ว่าแต่ใหญ่กว่าและย่านกว่า
คนซื้อหำน้อย งัวหำใหญ่กว่าคนซื้อ
วันนี้ขายดีเกลี้ยงตลาดเลย
บ่ได้ขายดีดอก เขาเมือ
เกลี้ยงตลาดเลยวันนี้
เขาเมือ เขาขายบ่ได้ เขาก็เอาเมือ
แม่นดอก เห็นเขาขายจนว่าเมิด มื้อนี้ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยวันนี้
เขายังเมือ
ยังแม่นบ่ สองตัวนี้ยังแม่นบ่นี่
ยังอยู่ครับ
เออ วัวซากวัวโครงได้ขายหมดมื้อนี้ วัวอ้วนยิ่งไม่มีพี่น้อง ขึ้นรถแล้วก็ยังสิขายอยู่บ่ได้ลูกมันก็ได้
บ่ครับ
ขึ้นรถแล้วห้ามขายเลย
บ่ขายครับ
ได้ฮอด 5,000 อยู่บ่ตัวนั้น
ใส่
เทิงๆ น่ะ
ซื้อ 5,000 ครับ
โอ้ จะแม่นซื้องัวพอซื้อไปผู้ซื้อไป
บ่
ซื้อตัวยาวอัดลาด
ยาวปานเสือกวาวเนาะ
เนื้อก็เนื้อ ยาวก็ยาว ซื้อแต่ก่อนบ้านเขาที่นั่นจังได๋ราคานี่
แม่น
ซื้อไว้แต่บ่ทันแจ้ง
โอ้
ยาวคืออยู่
ได้แล้วเนื้อ โอ้ นายห้างทางภูสิงห์กลับบ้านบ่ บ่ได้เจอกันหลายนัด ไปหลบลูกระเบิดอยู่ไสน้อ
เจ้าได้บ่มา
มาอยู่ มากับแวบๆ แล้วแนวฝนมันตก ยังบ่ได้ขายบ่
งัวซื้อมา ตัวละ 7,000
เป็นงัว
โอ้ย
งัวโครงการ
งัวโครงการ
ตัวละ 7,000 กับทำขอเอาแล้ว
ตัวละ 7,500
เนี่ยว่า 7,000 ทำขอมาขึ้นไปอีก 500
บ่ มันทางค่ารถค่าใช้จ่ายนะ
เขาก็ฮ้องกัน เขาขายในตลาดเขาฮ้องกันตัวละหมื่นกว่าบาท มันได้ซ้ำนี่
10,500 แล้ว 10,000 ดิ
อยู่ว่าดินก็ฮ้อง 13,000 ซ้ำ
ครับ
ตามความงาม ตัวนั้นก็งามแน่น่ะ
งามอยู่
ก็ซื้อได้โอเคอยู่ ผ่าน ขายดีเนาะ
งัวโครงการเขา
ขายดีเนาะนั่นนี่เนาะ ขายจนเกลี้ยงตลาดเนาะ จนแปนจังปางเนาะ
ผมเหลือตัวหนึ่ง
มีงัว มีงัวมา
นั่นเหลือตัวเถิก
เอาบ่มีงัวเขาบัดรถเขาแก่ออกข้างนอกแซวแต่เช้าพุ่นเด้ล่ะ
ไปรอบหนึ่งแล้ว
เออ เจ๊จ้อยนี่ฮอด 5,000 อยู่บ่นี่
เพิ่นซื้อรายละเจ็ด
โอ้ เฉลี่ย เฉลี่ย
เฉลี่ย โอ้ เป็นงัวโครงการเขา
ปันให้กูขอเอา มันถืก มันถืก เล่นี่ก็เอาเมือบ่บัดนี้
เอาเมือเด้ ฮ้อง 6,500 นี่ บ่มีไผอยากถามเลย
ดอกเหลี่ยมมัน มันอีกแล้วมาฮอดนี่
เออ
โอ้ย คุ้มนี่บ่